นี่ครับพี่น้องครับ
มีดแล้วเอาไปเสี่ยงใส่
กำลังเฮ็ดแนวกินสิได้กินง่ายบ่บุอันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่มี บ่เตรียมพร้อมเลยครับมื้อนี้
มื้อนี้มื้อวันจันทร์ไง
มื้อนี้วันจันทร์วุ่นวายแน่จักหน่อยนะครับ
ไว้หน่อย
บ่ค่อยพร้อมเลยในการทำกับข้าว
สิได้หน้าในวัน
เอา
ใส่พริกโจกี้ไว้แล้วบ่
โอ้ยให้พริกป่นโลดเนี่ย
มื้อนี้ได้หยังกินครับมื้อนี้
ป่นปลาดุกครับ
ป่นปลาดุกครับพี่น้อง
นี่ครับ
เป็นเมนูป่นนะครับ นี่ครับ วันนี้โดยเชฟแท็กกระทะไหม้เหมือนเดิมนะครับ
สูตรอุบลบ่ได้เลยเนี่ย
อันนี้สูตรขอนแก่นมันบ่
แม่น
ขอนแก่น
สูตรขอนแก่นภูเวียงนะครับ
สูตรอุบลก็พี่
พี่ครับทางอุบลนะอุบลเขากำลังฝานบักฮุงอยู่
ลบขนอยู่
นั่นก็ทางอุบลครับ <coughs> อันนี้ทางขอนแก่นภูเวียงครับ นี่ครับ
พี่ใส่พี่จ้า
ป่นปลาดุก
ละ
ได้ปลาดุก
หามั้ง
ได้ปลาดุกมาใส่ก่อน
ตึกแห
ไปตึกแหบ่แม่นได้มาจากตลาดเนาะ
บ่แห
บ่มีบ่มี
ป่นปลาดุกครับนี่กำลังทำการ
ชำแหละครับผม
ชำแหละหนังชำแหละเนื้อออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก
ตรงกระเทียมให้ก้นคุ
เฮาก็สิเอาแต่เนื้อมันมาตำป่นแม่นบ่
แม่น
นี่ครับ
พลาดเดี๋ยวไปจ้าเจ้า
กินแค่นี้ครับมื้อนี้กินแค่ป่นกับส้มตำครับ ทางนี้หายังเนี่ย
หาบักพริก
โอ้ยนักรบบ่มีลูกกระสุนก็แย่อยู่ แย่แล้วไปหาป่นไหมหาป่นมาไหม
งานเขาบ่มี
หาเปิดบางในถังโฟมดิมีบ่
เจ้าสิว่าตำใส่พริกป่นบ่ได้เด้
บ่ได้บ่ได้ โอ้ทางอุบลบ่เตรียมพร้อมครับ แต่ว่าทางขอนแก่นเตรียมพร้อมครับ
ตัวหาปานดิ
นี่ครับ
มีแต่กระเทียมมันเดียวน่ะนี่คือเบิดผลไปใส่ปะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับผม
บ่มีนะครับ
ไปถามเขาเจ้ามีบ่ยายนกอะ
นั่น
ครับแล่เนื้อออกมาแล้วก็มาตำให้มันมุนจักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำต้มมันมาหยอดแม่นบ่
แม่น
ครับ นี่ครับ เหลือแค่ก้างครับ กับฝั่งนี้กับฝานบักฮุงเกอร์ครับบ่มีบักพริกจักสิได้ตำบ่ได้ตำดอกนี่ก็ได้ โอ้
พริกป่นน่ะ
ทางนี้ได้ยังนี่
แกงส้มจ้า
แกงส้มแกงส้ม
กุ้ง
ไม่ใช่ชะอมไข่
กุ้งน้ำ
ไข่เดี๋ยวค่อยไปอมทีหลัง ใส่ยังลงไปแน่แล้วครับพริกผงบ่
พริกป่นกับชูรสครับผม
ชูรสครับผงนัว
ผงนัวน้ำปลาหน่อยเดียวพอ
น้ำปลานิดนึงเอาแซ่บๆเด้อมื้อนี้
หอมกระเทียมกับบ่มีกีเว้ย
บ่เป็นหยัง
ใส่
เอาสำนั้นละแซ่บคือเก่านั่นแซ่บแล้วนั่น
อาคมมันทำร้ายฉัน
ครับ
หม้อเดือดไว้ครับ
เอาครับตักน้ำต้มใส่บัดนี้น้ำปลาแดกกันบ่
แม่นน้ำต้มปลาร้า
เอามาเบิดเลย
ได้บ่ทางพุ่นได้บ่ โอ้ไปหาป่นมาบ่เตรียมพร้อมเลย
ของแท้ บ่เตรียมพร้อมหยังเลย
เอ้ยแย่อีหลี
ไม่จ่าเลย ได้บ่ได้บ่เฮ้ย
บ้าหรือเปล่า
โอ้คือใส่เบิดแท้
เจ้าแบบมาได้เสีย
ปนหมึกนัดมา20 บาทซื้อเอาเลยเดี๋ยวจังเราตามไปจ่ายมา
20 บาทที่ไหน
แม่
มามา
มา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  กินข้าวนำกัน ไอ้ซอครับไอ้ซอมาครับ
แม่หญิงคนนี้คือแฮกฮอตจะเกิด พวกเรา
มามา
เอาพริกใส่อีกดีกว่า
เอาให้มันแซ่บๆมันละไม่ต้องเผ็ดหลาย โอเคครับ
ได้แต่หอมสดเด้อ
ผสมเนี่ยดิ
โอ้โหมีหมึกนาว
นี่ครับ เชฟทางอุบลกำลังเถียงกันอยู่ครับอันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่มีครับ
มีแนว
ประกอบให้ได้ปะ
เออเอาละ
กรอบกรอบ ล้างจกตายล้างบน
กำลังจกตากันอยู่ ตำบักหุ่งบ่มีบักนาวครับ เออสิเป็นรสชาติจังไดมื้อนี้
แซ่บเนี่ย
โอ้ส่วน
เนี่ย
ทางขอนแก่นครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับของแท้ครับผม
ป่นขอนแก่นได้นี่ โอ้มันจะแซ่บใช่ไหม
อืม
ตำบักหุ่งใส่เข้าไป
สกลพร้อมแต่ดนเลยเด้อ
สกลนครฝั่งนี้กินรอแล้วครับ
พร้อมแต่ดนแล้ว
ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ไหวเรากินก้อนรด
ตำหุ่งใส่นี่เด้อ
โอ้เต็มโคกอะเนี่ยครับ
ให้กระถินอยู่อ่ะ
บ่ต้องรักตามไปเลยนะครับมาเก็บกินเอา โอ้สีสันน่าอร่อยอยู่นะ ถึงมันมีบักนาวกับมีบักกอกอยู่ ซอยได้ในระดับหนึ่ง เอาจวดมาเนี่ย
หอมกรอบกัน
ไปแดกเจ้าจังเอาใส่ถ้วยจ้ำเอา
เรียบร้อยทีครับที ครับผมนี่ครับ เหลือแต่ไทยอุบลครับพี่น้อง สามหัวครับเหลือแต่ไทยอุบลครับ กินบ่ยอมออกครับเอาให้มันเบิดเด้อ <laughs> แซ่บๆครับ